เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปาริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
ทั่วโลกติดเชื้อโควิด 4.3 ล้านรายค่ะ เสียชีวิตเกือบ 300,000 ราย ขณะที่สหรัฐติดเชื้อทะลุ 1.4 ล้านคนค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ทั่วโลกพบผู้ติดเชื้อ 4,337,563 ราย เพิ่มขึ้น 85,273 ราย เสียชีวิต 292,450 ราย เพิ่มขึ้น 5,319 ราย รักษาหาย 1,597,865 ราย โดยประเทศที่พบจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุด 5 ประเทศได้แก่ 1. สหรัฐอเมริกาพบผู้ติดเชื้อ 1,408,574 ราย เพิ่มขึ้น 22,740 ราย เสียชีวิต 83,424 ราย เพิ่มขึ้น 1,629 ราย รักษาหาย 296,746 ราย 2. สเปนพบผู้ติดเชื้อ 269,520 ราย เพิ่มขึ้น 1,377 ราย เสียชีวิต 26,920 ราย เพิ่มขึ้น 176 ราย รักษาหาย 180,470 ราย 3. รัสเซียพบผู้ติดเชื้อ 232,243 ราย เพิ่มขึ้น 1,899 ราย เสียชีวิต 2,116 ราย เพิ่มขึ้น 107 ราย รักษาหาย 43,512 ราย 4. สหราชอาณาจักรพบผู้ติดเชื้อ 226,463 ราย เพิ่มขึ้น 3,403 ราย เสียชีวิต 32,692 ราย เพิ่มขึ้น 627 ราย 5. อิตาลีพบผู้ติดเชื้อ 221,216 ราย เพิ่มขึ้น 1,402 ราย เสียชีวิต 30,911 ราย เพิ่มขึ้น 172 ราย รักษาหาย 19,039 ราย ขณะที่ประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 66 พบผู้ติดเชื้อ 3,017 ราย เพิ่มขึ้น 2 ราย เสียชีวิต 56 ราย รักษาหาย 2,798 ราย และอยู่ระหว่างการรักษา 163 รายค่ะ ทางด้านของโคทมชี้ค่ะทำโพลสอบถามประชาชนเรื่องของพรกฉุกเฉินเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ต้องไม่ชี้นำคำถามและต้องชั่งน้ำหนักเศรษฐกิจกับด้านสาธารณสุขด้วย นายโคทมอาริยาผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงการทำโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องกรณีจะยกเลิกพรกฉุกเฉินในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ว่าการสอบถามความเห็นประชาชนก่อนเป็นเรื่องที่ดีแต่การทำโพลนั้นต้องไม่เป็นคำถามที่ชี้นำเพื่อให้ได้คำตอบตามที่ต้องการเพราะมิฉะนั้นจะไม่สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชนอย่างไรก็ตามการจะยกเลิกหรือต่อพรกฉุกเฉินออกไปนั้นทางผู้มีอำนาจต้องมีเหตุมีผลและตอบคำถามประชาชนให้ได้ว่าถ้าจะตอบพรกฉุกเฉินออกไปนั้นเป็นเพราะอะไรข้อมูลทางด้านสาธารณสุขว่าอย่างไรซึ่งต้องมีการชั่งน้ำหนักระหว่างเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโควิดเป็นอย่างไรและให้ความสำคัญด้านไหนมากกว่ากันหรือหาจุดสมดุลอยู่ตรงไหนส่วนกรณีที่มีการพูดถึงการยังคงพรกฉุกเฉินไว้แต่ให้ยกเลิกเคอร์ฟิวนั้นมองว่าถ้าเป็นเช่นนั้นให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินไปเลยเพราะเท่ากับว่าเป็นการยกเลิกเคอร์ฟิวโดยปริยายค่ะ เกิดเหตุรถตู้พนักงานโรงนมค่ะพลิกคว่ำเสียชีวิต1รายบาดเจ็บอีก8รายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 6:10 น.ค่ะเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำจึงได้ประสานอาสามูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาสาจุดอุทัยจุดที่หมาย7วังน้อยจุดเมืองอโยธยาพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างออกช่วยเหลือผู้ประสบเหตุหมู่เส้นทางถนนจอมพลป.ใกล้เคียงโรงแรมเคเคหรือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปออกสู่อู่ไพศาลพบเหตุรถยนต์เป็นรถตู้พนักงานค่ะโรงงานโรงนม F&M เสียหลักพลิกคว่ำตกลงข้างทางมีผู้บาดเจ็บจำนวน8รายอาการบาดเจ็บปานกลางและมีสาหัสนอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเป็นหญิง1ราย ถูกตัวรถค่ะกดทับร่างเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อาสาให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากรถตู้ก่อนที่จะปฐมพยาบาลและนำส่งผู้ได้รับบาดเจ็บกระจายตามโรงพยาบาลต่างๆค่ะ จบการเสนอข่าว 9:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.